สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูปูจะมาพูดถึงว่านะคะ การมีรายได้ของเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีรายได้ช่องทางเดียวนะคะและที่สำคัญแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยครูปูทำมาหลังจากมีช่องของตัวเองแล้วประมาณ สาม วัน มีคำสั่งซื้อเข้ามา แล้วก็มีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นเข้ามา แต่ก่อนเราอาจจะไม่เชื่อเพราะเราเห็นคนอื่นเขาโชว์แค่ตัวเลขใช่ไหมเราคิดว่ามันเป็นการขายฝันหรือทำได้จริงเหรอเพราะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองเราก็ไม่เชื่อ แต่ตอนนี้พอเกิดขึ้นกับตัวเอง เราก็เชื่อว่าแพลตฟอร์ม TikTok สามารถที่ทำรายได้ให้เราได้ นะคะในหลากหลายช่องทาง เช่นถ้าเราลงตะกร้าสินค้าเราก็เป็นนายหน้า TikTok ถ้าเรามีความรู้เราก็ทำในเรื่องของคอร์สสอนออนไลน์ แต่ตอนนั้นนะช่องของเราอะไรต่างๆ มันต้องมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากพอสมควรนะคะ หรือถ้าเราคิดคอนเทนต์ทำโปรไฟล์เก่งๆ ก็อาจจะมีคนโทรติดต่อมานะคะ หรือมีช่องทางติดต่อมาจ้างเรา เราก็จะได้ ค่าจ้างตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการมีรายได้หลากหลายช่องทาง แต่ที่ง่ายที่สุดก็คือการมีตะกร้าสินค้าก็คือเป็นนายหน้า TikTok Shop เราจะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ รายได้เราก็จะเข้ามา แล้วถ้าเราทำวิดีโอของเราให้น่าสนใจโอกาสที่ คนเห็นจะเยอะนะคะ โอกาสสั่งซื้อสนับสนุนโดยมีผู้ติดตามก็จะตามมา เพราะฉะนั้นการมีรายได้ในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะมีรายได้จากโทรศัพท์ของเรา จากที่เราเล่น TikTok ทุกวันนะทำการเล่นของเราให้มันเป็นเงินเป็นสร้างรายได้ด้วย เราก็จะได้มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน การไปไหนมาไหนของเรานะคะ ก็จะมีความสุขสบายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ TikTok ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ให้เป็นช่องทางที่ทำรายได้มีเงินเข้ามาด้วยนะคะ